แต่รู้ไหม พวกที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยก็คือพวกที่ทำอะไรไปแบบไม่มีแรงจูงใจใดๆเลย แค่ลงมือทำเพราะว่ามันสงสัย หรือไม่ก็พวกเขาสนุกกับการทำสิ่งนั้นน่ะ
ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วแฮะ เฮ้ย อะไร อะไรเนี่ยเธอทำไมเฮ้ยโอ้ย โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว ศูนย์สองไปทำอะไรหน้าห้องฉันอะเฮ้ยนี่แกไปทำอะไรหน้าห้องฉันอะ
แล้วไงอะมาดูไม่ได้ไงฮะ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย นี่แกไม่ชอบหน้าอะไรฉันนักหนาเนี่ยฮะ
โอ้โทษทีก็แค่มันพัดตกนิดหน่อยนะ
เอาละโอ้ อุ้ยหน้าตาโคตรน่ากลัวเลย โอ้ยห้องอาบน้ำก่อนรอยเลือดบานเลย มีแค่ห้องนี้เท่านั้นแหละที่รู้สึกว่า แปลกๆอืมก่อนหน้านี้เราเจอเป็นผีสาวใช่ไหมเธอถือเลื่อยอยู่แสดงว่าเธอต้องโดนฆ่าด้วยเลื่อยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรโอ้ยอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้ว โอ้ my god มีคนกำลังมา เราต้องหาที่ซ่อน ซ่อนตรงไหน ซ่อนในนี้แล้วกัน โอ้ โอ้ย ไอ้นี่มัน เสื้อขาวเกงยีน ห้องสองศูนย์สองปะเนี่ยอย่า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  ว้าย
เฮ้ยแกคิดแล้วว่าแกจะไม่โดนจับได้ฮะ
แจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้ว อะไรของแกเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  ปิดประตู คุณตำรวจมันมา คุณตำรวจช่วยด้วยมันมาแล้ว
หยุดนะ เฮ้ยเดี๋ยว หนีหลบเลย
โอ้คุณตำรวจซอยเท้าถี่กว่าเยอะ